เนี่ย beautiful เนี่ย
อื
แบบ
ม
beautiful กับแปลว่างามๆนั่นแหละ
ครับเออ เอาขายจังไหนครับนี่พ่อค้าตัวนี้
Mushroom
อ่า how much how much อันนี้
beautiful
how
one hundred
อ๋อ one hundred บาท โอเค อันนี้ one hundred นะครับ ตัวนี้ how much ครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ two hundred fifty โอเค ตัวนี้เนี่ยครับจานละเท่าไหร่ how much
จานละ one hundred
อ๋อ one hundred โอ้เฮ็ดหยังล่ะครับนี่เฮ็ดหยัง
เออ เห็ดเผิงคาไล่เห็ดเผิงหวายเห็ดอันละโงกเห็ดเผิงเขา
โอ้ โอ้โอ้พี่น้องครับ
เออ แบบงามๆ
เราขาย ตลาดมื้อนั้นไปพ้อกันอยู่อำเภอกันทรารมย์มื้อนี้พ้ออยู่อำเภอพยุห์นะครับ
เออ
พี่น้องครับ
เออคนหลุบรออันเก่าละคนหลุบรออันเก่าละ
นี่ล่ะพ่อค้ารูปหล่อผู้นี้ล่ะ รูปหล่อๆเว้าภาษาอังกฤษนี่ผู้นี้ล่ะพี่น้อง
เออเออ
กันเห็นเราอยู่ไสก็อุดหนุนได้พุ่นแล้ว
อุดหนุนเด้อนี่เห็ดเผิงงาม
กำลังกินข้าวพอดีบ่นั่นกับไก่พอดีเลย
ไก่ย่างคนนี่แหละครับไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างกันทรารมย์
อ่า
โอ
แบบแซ่บคือ้กัน
ยแซ่บเลยเนาะครับเนาะ
กำลังกินพอดีพ่อเฟสละสีสไลด์มาพอดี
เอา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 กินครับ เอากินกินกินต่อครับกินต่อครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
เอิ้นลูกค้ามา